ตราบใดที่ฉันยังวางแผน หอบเอาโฉนดที่ดินของชาวบ้าน ออกจากตู้เซฟนั้นไม่ได้ ฉันก็จะยังไม่ไปจากบ้านเศรษฐีผู้นั้นเด็ดขาด
เอางี้ ให้ผมช่วยงัดออกมาไหม
งัดเลยเหรอ
อืม ใช่
ตู้เซฟนิรภัยเชียวนะนายชัย ไม่ใช่ลิ้นชักไขกุญแจธรรมดานะ
ก็ยกมันออกมาแล้วทุบให้พังไปเลยสิ
ฟังดูเหมือนง่ายเหลือเกินนะเนี่ย
ก็มันง่ายจริงๆ
ไม่ง่ายหรอก แค่ชัยอ่ะออกจากห้องแม่ใหญ่ก็หัวขาด ไม่เห็นหรือไง ตาบนบ้านหลังนั้นน่ะ โอ้โห เหมือนกับสับปะรดใช่นะ
แต่ว่ามันก็จริงเหมือนกันนะ
เอาหน้าเรื่องนี้ ฉันเป็นคนจัดการเอง ถ้าฉันจัดการได้เมื่อไหร่ ฉันก็จะต้องขอนายชัยเนี่ยช่วยแล้วล่ะ
จะให้ช่วยยังไงล่ะ
ก็หาทางพาฉัน หนีไปจากเมืองนี้ให้ได้ยังไงล่ะ